หน้างานบ้านเจ้าภาพ
ฮะ
บ้านเจ้าภาพ
มันจะภาพบ่นี่
กำลังลง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ อยู่กับช่องหำน้อย channel ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel ครับ ตอนนี้ผู้จัดการโก้กับจันพรกำลังเอาตู้ลงครับนี่ ทดสอบเสียงครับ ทดสอบเวที ก่อนออกงาน
ก็สิออกงาน
ตั้งนี่เพิ่นจะตั้งตู้รองอะ โอ้ ตู้ขอบเหล็กคือบ่มีเลย
ตั้ง
นี่ครับ เวทีกับเหล็กพระครบอยู่ครับนี่ เวทีเหล็กพระครบอยู่ครับนี่ เหลืออยู่ 4 เซนครับ
ประหยัด ประหยัด ต้องประหยัด
ยุคประหยัดบ่ หมอลำยุคโควิด ต้องประหยัดว่าซั่นว่า ขาดเหล็ก 4 ท่อน 4 ท่อนนี่ก็เกือบ 3,000 พุ้นเด้อ เสร็จครับ ข้างหนึ่งเสร็จแล้ว เหลือข้างพุ้นครับ เบสหกใบ กลางสามใบครับ บุญฮอดทอป่า บุญวาสนาต้อยต่ำ ให้หน้างามๆ ที่เวียงจันทน์วาดก่อนนา คืออ้ายได้เห็นเต็มตา พอมีกำลังวังชา เฮ็ดงานทำเงิน อู้โตนสายตาพ่อวอ นั่งเฮ็ดก่อสร้างหาเพิ่น ครับ เครื่องเสียงชุดฟังในบ้านครับ ตอนนี้จะเป็นโครงหนังของจตุรนภาพยนตร์ครับ บ้านแต้ ตำบลแต้ อำเภออุทุมพรพิสัย เพิ่นให้มาแก้โครงหนังให้ครับ แก้โครงหนังใหม่ แก้สี เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ เปลี่ยนแหวนใหม่ โอ้ย โก้ บ่ได้ลงดีนี่ หาเว้า ลงยัง ดึงดับนั่น โอ้ย โอ้ย มันหมดอยู่ เออ ดึงดับบ่ลงเนาะ ตัวนี้เป็นโครงจอ 10 เมตรครับ จตุรนภาพยนตร์ หรือว่าของดีเจปังคุงครับ
มา
พอ
โอ้ยช่วย ถอยมา
เออ ทอนี่นั่งแห้งอะไรดิ โอ้ เสียงทอนี่เบิ่นไหมวะล่ะ พอ
มั่วเลย
<coughs>
มั่ว มั่วเอ้ยมั่ว
เสร็จแล้วครับข้างหนึ่งครับตู้ พร้อม test ระบบไฟระบบเสียง แล้ว เปิดไม่ได้
กากินดีวะ ไปบอก กะมาหมดแล้ว
ก็บอกว่าถอยไปมันตกเดินไป
โอ้นางลานบ่ต้องไป หนาลม
ยกขึ้น
ยกหนาขึ้น ห่างไปเลยห่างไปเลย ลบหนา
มีเสี่ยวสาวมีเสี่ยวสาว
เทียบเช้ายังบีบแต่มันคน
เอ้ย
เดี๋ยว
ไป
เปิดแล้วมันกระโทษปีด ขี่รถแรงคิดว่าเดี๋ยวกว่าพ่อเวอร์สิได้หงายความเดี๋ยวก็ถือ
ยกบ่ได้ หูมันนะ
ความเพื่อมึงถือเพจหามึงเดี๋ยวก็จบ ถือบ่เนี่ย ถือมันหวานเลยมันโยน
นั่นผู้สาวมา
ถือก่อน
เอือก
แม่นบ่
เออ แนมหูอยู่ข้างหลัง
ไปบน
เนี่ย โอ
ต้องแดง
้
เอาตัวนี้ไปเปลี่ยน
มาเอาอันนี้เขาครับนี่ ตัว C ต่อตู้ลำโพง
เติมมาแบบนี้
กำลังปรับระดับครับ เอาเร่งเร่ง
โยโย่
โย่
โย่ ยกหัว ยกบ่ได้เจ็บแขน
อยากอยู่ทั้งเทิงก็ยกไป
พลิกมาพลิกมา
อีกดีๆ แค่นั้น
เสร็จครับหนึ่งสองข้างแล้ว
จับทางหลังเลย
เออ เมืองกาตูครับ กรอบเล็กบ่มี โอ้ยแตกให้ตู เลยไปเลย ไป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  พอ โอ้ฝนสิมาเลยพี่น้อง มือตึ๊บมาเลย
เอาที่ไหนวะ
ฮะ ไหน
ยังขากู
ฮะ
ขากู ไปถึงวันบ่
เฮ้ยเห็นก้อนนี่ มันจอยนี่ก็รถทั้งขางมันก็มันนี่
เรียนยากกว่าเขาว่าเรียนง่ายกว่า
มาตอนเราต้องแห่นะเออก็ได้
จอดดีบ่ ตอนนี้ต่อดาบรถแห่
โครงหนังดีเจปังคุง โอ้เสียงทอน แสบหูดีขนาดเลย เรียบร้อยครับครับพี่น้องคลิปนี้สำนีคลิปหน้าฝากกันไหมครับ ดูแล้วฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม
ออกไป